สวัสดีจ้าเพื่อนๆ โอ้พามาเบิงดอกมะลิได้จ้านี่ เบิงแน่เบิงแน่งามงาม ดอกมะลิ อ่าบ่รู้ว่าสายพันธุ์อีหยังเด้อบ้านนี้ แต่ว่าอันนี้เขาเอาไปเฮ็ดซ่า ทำชาดอกมะลิ เบิ่งแน่ ต้นบักใหญ่พี่น้อง พุ่นนะ เบิงเบิง เบิงต้นมันจ้ะ งามคัก เทิงหอมเทิงงาม อันนี้ต้นดอกแค่เด้อค่ะนี่ ดอกแค่ปลา เอาไปทอดใส่ไข่เอาไปแกงส้มอันนี้ แค่ปลาเด้อค่ะเนี่ย แต่ทางหลังนั่นดอกมะลิ โอ้ยงามคัก อดบ่ได้ถ่ายมาให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะ เบิ่ง อันนี้ดอกแค่ปลาเด้อค่ะ อันนี้ดอกมะลิ ดอกมะลิเด้อค่ะเด้อนี่ โอ้ยงามคักเบิ่งนะ เบิ่งนะ ทั้งงามทั้งหอม อยากให้หมู่เจ้าได้กินเด้ หอมคักหอมคัก คุณน่ะ หอมบ่ค่ะพี่น้องหอมบ่หอมทะลุจอออกไปบ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ลมก็เย็นดีดี อยู่ในสวนสาธารณะ ย่างมาเล่นมาเห็นพอดี ถ่ายมาให้หมู่เจ้าเบิ่ง พุ่นน่ะ อืมหอม เห็นคุณสาว่าเพิ่นเอาไป เฮ็ดซ่าว่าซั่นพันธุ์นี่ มะลิพันธุ์นี่ ขอบคุณเด้อที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามารับชมช่องของย่ายา ขอบคุญขอบคุณหลายๆฝากกด ไลค์กดติดตามในเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีจ้า